สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนเนาะครับเนาะมื้อนี้พบพ่อก็ไปตะ Channel คนบ้านนอกของหน้า คือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ตาพามากินเมนูโหดๆเมนูแซ่บๆพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งจะกินไปนำทั้งจะไล่แมลงไปนำนะครับพี่น้องครับ เป็นเมนูสดๆเพิ่นก็เลย กวนในจังหน่อยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นซอยจุครับพี่น้องเนื้อสดๆเป็นเนื้อสันเมืองพี่น้อง เนื้อสันแดงๆเลยครับโอ้ มันตะคักหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นไอ้ตาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่ อ่า ทาน บ่กินสดบ่กินดิบแบบไอ้ตาเนาะครับเนาะ สำหรับสายโหดก็มาใส่นำกันครับพี่น้องครับอู้ แมลงกันหลายพี่น้องเอ้ยถ้าจะนั่งอยู่ในบ้านก็จักจังใด ก็สิบ่ได้ อันนั้นปานใดบ่ได้บรรยากาศปานใดโอ้ ขอลองมึงก่อน อืม ตาเริ่มเติมข้าวคั่วครับพี่น้องเบิ่ง แจ่ว แบบหัวตัวเลยครับมื้อนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปโอ้เสียดายแต่ แมลงหลายนี่แหละครับพี่น้องครับ มามา สายโหดมาแซ่บๆนำกันกับเบตาครับ อืม แมลงกะ ให้มันแมลงมืออย่าให้มันมา จับอาหารกับพ่อเนาะครับเนาะ ไล่ท่านบ่ละบาด เบิ่งเนื้อสันพี่น้อง อืม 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 จักเสียเอาหยังมาไล่ล่ะครับพี่น้องครับ <coughs> ตาพยายามเฮ็ดไปแล้ว อืม เบิ่ง ตับสดๆครับพี่น้อง อืม หลายอีหลีครับมื้อนี้ไอ้ตาต้องขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเด้อ อืม เอาผักเข้าเนี่ยล่ะครับไล่เอา อืม ทั้งแสบทั้งแมลงพี่น้องเอ้ย อืม แบบนี้สงสัยต้องกางมุ้งกินพี่น้องผม อืม อืม อาหารเนี่ยบอกเลยว่าแซ่บ แต่ว่า น่าเสียดายพี่น้องผม แมลงหลายโพดครับพี่น้องครับไอ้ตาต้องขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อืมคือสิบ่จบดอกขอเอาพักปิดไว้ก่อน มื้อนี้ไอ้ตาต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคน ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ไอ้ตาเนาะครับเนาะ ทั้งพี่น้องที่มากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ไอ้ตาไอ้ตาขอขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้ไอ้ตาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แมลงหลายผดครับพี่น้อง